สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่บ้านหยบเอ็นหมาแมวนะคะ โอ้โห ผักเยอะแยะนะคะ เราก็ไม่รู้จะถ่ายอะไรดีนะคะ อ้าว เรามาอยู่ฮ่องกงก็ต้องถ่ายผักกวางตุ้งสิคะ นี่เราเห็นผักกวางตุ้งแล้วนะคะ ทุกท่านเอ้ย สวยมากเลย เนี่ย หวานยังหวานนะเนี่ย แบบ ปลอดสารพิษนะ ดูก็รู้ปลอดสารพิษนะคะ เนี่ย แบบปลอดสารพิษนะคะ เนี่ย เห็นไหมผักกวางตุ้ง เรามาอยู่ฮ่องกงก็กินผักกวางตุ้งนะคะ เนี่ย เห็นไหม ผักปลอดสารพิษนะคะ ดูใบก็รู้นะคะ เนี่ยคือไม่มีสารพิษที่ใส่นะ นี่นะคะ ดูนะคะ นี่แปลงกวางตุ้งนะคะนะคะ นี่คือแปลงกวางตุ้งนะคะ ผักปลอดสารพิษแปลงกวางตุ้งนะคะ นี่คือ แปลงหอมนะคะนะ ต้นหอมนะคะโน่นก็คือผักกาด ผักกาดผักกาด ผักกาดหอมนะคะผักกาดแก้วผักกาดหอมนะโยบเรียกไม่เป็นเนาะ ผักกวางตุ้งนะแปลงผักนะคะ อยากให้ท่านดูแปลงผักนะคะ นี่ก็คือผักกาดหอมนะคะ แปลงผักกวางตุ้งนะคะ ทุกท่าน มาดูแปลงมะเขือยาวโตนะคะเมื่อเรามองเห็นเขือนะคะ เป็นลูกกลมๆนะคะ ทุกท่านเราก็จะให้ดูหน่อยนะคะ มะเขือนะคะ มะเขือยาวแต่เป็นลูกกลมๆนะคะ เนี่ย มีหลายชนิดเนาะมีหลายสายพันธุ์เนาะ ก็เหมือนฟักทองมีหลายสายพันธุ์นะคะ ทุกท่าน นี่คือมะเขือนะคะ ห้อยตรงเตงตรงเตงนั่นคืออะไรเนาะห้อยตรงเตงตรงเตงอยู่นี่เนาะทุกท่านเอ้ยนี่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  ห้อยตรงเตงระยงระยงระยะนั่นนั่นนั่นมะเขือยาวสีขาวอยู่ด้านโน้นนะคะ แปลงผักนะคะ ทุกท่าน วันนี้เรามาถ่ายแปลงผักกันนะ นะคะ ทุกท่านน้ำนะคะ เราไปดูแปลงแก้วมังกรดีกว่าเนาะนี่คือน้ำนะ บรรยากาศเด้อเนี่ยภูเขาเหล่ากานะคะ เตรียมปลูกนะคะเตรียมปลูกผักนะคะ เตรียมดินไว้เนาะ นี่คือแปลงแก้วมังกรนะคะ ทุกท่านแก้วมังกรนะคะ ก็ผูกเอาไว้นะคะก็ขึ้นไว้ข้างบนนะคะ แก้วมังกรเด้อทุกท่านแปลงแก้วมังกรนะ ก็ใช้เหล็กหมดเลยนะเนี่ย คือแปลงแก้วมังกรนะคะ แล้วก็ให้ดูแบบรวมๆเลยเนาะ ทุกท่านนะเออนี่คือมะเขือเทศลูกเบลอเบล่าเนี่ยเนี่ยฝั่งนี้เป็นมะเขือเทศลูกใหญ่ๆนะคะ ลูกใหญ่ๆโตๆนะคะ เนี่ย บางครั้งลูกใหญ่โตเกินไปก็ไม่อร่อยนะ ลูกขนาดพอเหมาะถึงจะอร่อยเนี่ย ลูกขนาดนี้นะคะมะเขือเทศนะคะ แปลงนี่แปลงลูกมะเขือเทศลูกใหญ่ๆนะคะ นี่ นี่นะคะมะเขือเทศลูกโตๆนะคะ จะให้ดูมะเขือเทศนะคะ เนี่ยว่าทำกับข้าวนะคะเนี่ย อร่อยนะคะ ปลูกมะเขือเทศไว้ดีที่สุดนะคะทุกท่าน ชะลอความแก่ได้ด้วย คลิปนี้ก็ขอจบคลิปจบไลฟ์ไว้ที่มะเขือเทศนะคะ อ่าที่ไหนมาสวยนะมันก็เยอะแยะสวยไปหมดสวยไปหมดนะคะ นี่นะคะ ทุกท่านดูมะเขือเทศกันนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้หยบด้วยนะคะ เอามะเขือเทศลูกโตๆนะคะ เนี่ยไปปลูกเอาไว้เนาะ กินมะเขือเทศดีต่อสุขภาพนะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องรีบไปหานายแล้วนะ ก็จบคลิปจบแล้วเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายเด้อ สวยไปหมดสวยไปหมดนะคะ สวยมากมายนะคะ โอ้โหนะ ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำเลยนะคะทุกท่าน ช่วยเป็นกำลังใจให้กับเด็กๆด้วยนะคะ แล้วก็เอาผลไม้รากไม้เอา นี่แหละผักสวนครัวนี่เลยค่ะ มา ให้ทุกท่านดูนะคะ บ๊ายบายค่ะ